สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ จะมาทำ ข้าวผัดนะคะสามสีนะคะ ที่เห็นในกระทะนี้ก็จะเป็นน้ำมันกับกระเทียมนะคะ เปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียม5กลีบค่ะ กระเทียมนี่หั่นนะคะ ซอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวของเรานะคะ ข้าวนี่เราก็คลุกน้ำปลานะคะ น้ำปลา1ช้อนนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ ข้าว200กรัมนะคะ ข้าวสุกแล้วนะคะ สวยไหมคะข้าวของเรา นะคะ ข้าวนี่ต้องหุงสวยหน่อยนะคะ คุณผู้ชม ถึงจะอร่อยนะคะ การผัดข้าว นะคะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำกระเทียมให้หอมๆนิดนึงนะคะ ถึงจะใส่ข้าวลงไปนะคะ กระเทียมนี้ต้องซอยบางๆนะคะ ถึงจะอร่อย เวลากินแล้วจะไปคลุกกระเทียมนะคะ จะหอมค่ะ นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบการทำของบ้านเรานะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่ อันนี้ไปก่อนค่ะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ สีที่หนึ่งเป็นสีของ สีแดงนะคะ สีแดง นะคะ เราจะผัดอันนี้ลงไปใส่ก่อนค่ะ ให้หอมๆ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวนะคะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ข้าวนะคะ คลุกเคล้าข้าวกับน้ำมันค่ะ ข้าว การทำข้าวผัดนะคะ ข้าวจะต้องเม็ดกลมนะคะ ผัดแล้วเม็ดกลมกระเด็นนะคะ กระเด็นกระดอนนะคะ ปุๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ การผัดข้าวที่ดีนะคะ เม็ดข้าวจะต้องกลมนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ คุณผู้ชม หอมไหมคะ หอมนะคะ ความมันนี่ก็ต้องมันหน่อยนะคะ ข้าว จากนั้นนะคะ จากนั้น เอาใส่ผักก่อนนะคะ เอาใส่ไข่ก่อนนะคะ ใส่ไข่ค่ะ เวลาเรากินข้าวผัดนะคะ ไข่จะต้องห่อเม็ดข้าวถึงจะอร่อยนะคะ ไข่ต้องห่อเม็ดข้าวค่ะถึงจะอร่อยค่ะ ก่อนจะใส่ไข่นะคะ เราขอน้ำมันสักช้อนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้น้ำมัน2ช้อนนะคะ น้ำมันก็จะเป็น3นะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้เราเลือกไข่เป็ดมานะคะ ไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวให้เขาตึงนิดหนึ่งนะคะ วันนี้สีที่2นะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ สีที่3ก็จะเป็นแครอทนะคะ คุณผู้ชม กินแล้วสบายท้องนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาข้าวไปกบไข่ค่ะ เพื่อให้ไข่ติดเม็ดข้าวค่ะ หรือข้าวไปติดเม็ดไข่ หรือข้าวไปติดไข่ค่ะ เรียกได้2แบบนะคะ กลับนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวของเรานะคะ สูตรของเราอร่อยค่ะ นะคะ เขี่ยนิดนะคะ กระทะมันกว้างไปค่ะ ข้าวเริ่มกระเด็นแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เทคนิคของการทำข้าวผัดนี้นะคะ ข้าวจะต้องหุงสวยนิดนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ แล้วข้าวเวลาผัดนี้ข้าวจะต้องกระเด็นค่ะ เม็ดข้าวนะคะ เม็ดข้าว พูดถึงเม็ดข้าวนะคะ ข้อสังเกตนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ ให้หอมๆค่ะ พริก3เม็ดค่ะ พริกสวนนะคะ ถ้าใครชอบพริกมากก็ มากได้นะคะ พริกจะช่วยให้เราแบบว่าสบายท้องเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราจะใส่เครื่องนี้ลงไปนะคะ สีของเรานะคะ ใส่ลงไปคลุกข้าวกระทะเลยค่ะ ให้ทำไมคะ ให้เขาสุกค่ะ เพราะเขาสุกง่ายนะคะ สวยไหมคะ สีสวยแล้วนะคะ คุณผู้ชม หอมไหมคะ หอมไหมคะ คุณผู้ชม หอมไปกับเราด้วยนะคะ เอาน้ำมันอีกช้อนนะคะ เพื่อให้ ข้าวแบบอันนี้หน่อยนึง จะได้อร่อยอร่อย รวมสรุปแล้วก็ข้าว 200 กรัมน้ำมัน 4 ช้อนนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ นะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะ นะคะ แต่ให้เขาแบบว่าร่อนๆหน่อยก็จะอร่อยนะคะ เราไม่ได้กินน้ำมันอย่างเดียวนะคะ เรากินธัญพืชด้วยนะคะ นะคะ กินผสมผสานไปค่ะ ความเค็มเราอย่ารสจัดนะคะ การกินข้าวผัดนี้ต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อย หยอดเปรี้ยวหน่อยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดนะคะ พริก เราทำพริกเปรี้ยวเผ็ดนะคะ คุณผู้ชม แล้วเวลากินเราจะอร่อยค่ะ เราใส่พริกไปนิดนึง ต้องเป็นขี้หนูสวนนะคะ คุณผู้ชม นะคะ เอาละค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ สีสวยไหมคะ คุณผู้ชม หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตักเสิร์ฟนะคะ สีสวยนะคะ เราเรียกว่าข้าวผัดสามสีนะคะ วันนี้ สีแดง สีส้ม และก็สีอะไรคะ สีอะไรคะคุณผู้ชม สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองค่ะ ไข่เป็ดนี่ก็ดีอย่างนะ ถ้าท่านชอบไข่ไก่นะคะ ท่านก็เอาไข่ไก่ใส่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านนะคะ อันนี้เราก็ ทำตามใจเรานะคะ รสชาติก็อย่าให้เค็มจัดนักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากินเราจะหยอด ข้าวผัดต้องกินหยอดค่ะ เปรี้ยวเค็มถึงจะอร่อยนะคะ คุณผู้ชม นะคะ ลองทำดูนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ ผัดเสร็จแล้วกินเลยนะคะ กินเลยค่ะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ จัดค่ะ แตงผักก็เลือกตามใจชอบนะคะ ตามใจชอบของเรา ถ้วยนะคะ คว่ำลงไปค่ะ 1 2 3 ปั๊บ <laughs> ต้องมีกรรมวิธีนะคะ การทำถ้วยเนี่ยค่ะ ต้องมีการกรรมวิธีหน่อยนะคะ สวยไหมคะคุณผู้ชม กินข้าวผัดกันนะคะ วันนี้นะคะ ข้าวผัดสามสีของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แตงค่ะ แตงกวาค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณงามค่ะ มีน้ำมีนวล อันนี้ก็เป็น watercress ค่ะ บ้านเราปลูกเองนะคะ กินกับข้าวผัดอร่อยนะคะ ข้าวผัดสามสีนะคะ จานหนึ่งกินเท่านี้พอนะคะ อย่ากินมากนะคะ กินพออิ่มนะคะ วันนี้นะคะ ข้าวผัดสามสีของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วยเราติดตามหน่อยนะคะ เรายังไม่มีคนติดตามเลยค่ะ ช่วยเราติดตามนะคะ เราอยากได้คนติดตามนะคะ ข้าวผัดสามสีนะคะ สวัสดีค่ะ